กราบสวัสดีทุกคนเนี่ยนะครับ อยู่กับผม จอร์ดฮาวดี้นะครับผมวู้ เรากลับมาแล้วกับ Blox Fruits พี วี พี อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมมีอะไรจะมาบอกทุกคน นั่นก็คือผมจะ สิบ เอ็ม แล้ววู้ ซึ่ง ผมจะมา พี วี พี เอาให้ค่าหัวเนี่ยถึง สิบ เอ็ม ครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะล่าต่อ จนถึง ยี่สิบ เอ็ม จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับจอร์ดฮาวดี้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมจอร์ดฮาวดี้นะครับผม ซึ่ง วันนี้เนี่ยผมก็ไปเปลี่ยนหมัดมา นี่ทุกคนเป็นหมัด God Human นะ โอเค งั้นเราไปล่ากันเลย Let's go ไปกัน เออ ฝั่งโน้น ปุ๊บ นี่เราไปวันนี้เราใช้เป็นผลฟีนิกซ์นะ อืม บึ้ม อืม ผิว ผิวไหวดังสายน้ำ เรียบร้อย โอเค ดูซิว่าจะมีใคร พี วี พี กับเราอีกไหม โอเค เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เซิร์ฟนี้ดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยมีคน พี วี พี เลยนะ ปะทุกคน งั้น โอเค ดู ก่อนที่เราจะย้ายเนี่ย ดูเหมือนว่ามีคนจะเปี้ยวนะ อืม เรียบร้อย ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้ย เรียบร้อย ปึ้ม ดูซิว่า
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
เขาจะย้ายเซิร์ฟไหม เอ้ย ไม่ใช่ ผมพูดผิดอีกแล้ว เอ้า รีตัว โอเค ดูทุกคน สิบ เอ็ม น่าจะไม่ไกลเกินเอื้อมนะ งั้น เอาใหม่อีกที เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย โอเค ดูเหมือนว่าเราจะเจอกับตึงตึงตึงคนหนึ่งอะ สิบหก เอ็ม เนี่ย มาเราไปหากันเลยดีกว่า เอ๊ะอยู่ไหนวะ สิบหก เอ็ม เฮ้ยอยู่นี่ไง โอ้โหเปิดประตูด้วย อ่ะก่อนที่เราจะไปไฟเนี่ย โอเคเราสุ่มผลกันดีกว่า ใช้สูตรผมนะครับ นะโม ค้างไว้เงี้ยครับนะโม แล้วกดแล้วก็มองตามองตาของเราครับ โอเคเอาประมาณนี้ แล้วก็ กดสุ่มเลย โอ้โห สุ่มได้กี่ครั้งแล้วเนี่ยฟอร์คอนเนี่ยโอ้โหดูดิทุกคน วางเลยแล้วกันโอ้โห เฮ้ยนาย เค เอฟ ซี เฮ้ยเดี๋ยวนะผลเกิด งั้นเดี๋ยวเราไปเอาผลกันแล้วกัน โอเคดูเหมือนว่ามันมันจะอยู่บนเกาะหนวดดำนะ เดี๋ยวลองหาก่อนเฮ้ย เฮ้ย เช็ดเค ผลแมงมุมสุดยอดไปเลยครับพี่น้อง ดูดิ เนี่ยดูดิ กดวางให้ดูเลยนี่สุดยอดไปเลย โอเคจัดเก็บเลยดีกว่าพี่น้องนี่ จัดเก็บแบบเฟี้ยวๆรีตัวแป๊บ ถึงเราจะสุ่มได้ผลไม่ดีแต่ว่าเราสุ่มเราก็สุ่มเอ่อเราก็ได้ผลดีนะ ถือว่าใช้ได้เลย งั้น เซิร์ฟนี้ดูเหมือนว่าผมผมคิดว่าน่าจะไม่มีใคร พี วี พี อ่ะปะเราย้ายเซิร์ฟอีกทีหนึ่งไปกัน วิว เอ๊ะก่อนที่เราจะไปเนี่ย เมื่อกี้หลอกนะหลอกหลอกหลอก แอ ดูเหมือนว่า จับทุ่มเลย นี่สวน สวน แปลงร่างเป็นตัวเฮ่ ฟิว ฮี ฮีฮี โอเคครับผม พุ่ง แตก สุดยอดจริงๆ โอเคเราก็จัดการได้แล้ว ตอนนี้ค่าหัวเราก็ สิบ เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตบมือหน่อย ว่า สิบหก เอ็ม จะไม่ พี วี พี กับเราเลยนะ หรือว่า พี วี พี วะ เนี่ย โอเค เรียบร้อย เค เอฟ ซี นายผู้พัน ผู้พัน เค เอฟ ซี บึ้ม เรียบร้อย โอเค ก็ง่ายอยู่นะ โอเค เอาอีกคนนี้อีกคนนึง จับพุ่งซูเพกเรียบร้อยครับ แตกไปอีกหนึ่งตัว โอเค เราก็น่าจะพอแค่นี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย <coughs> อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมจอร์จฮาวดี้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปตีโรงงานก่อน แป๊บหนึ่งสักครู่ ไปก่อน วิว โอเค เราก็มาถึงโรงงานที่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าเราไม่ได้อะไรเลยทุกคน หืม ไอ้นี่วอน ไอ้นี่วอน เอาแล้ว ฮ่าฮ่า <laughs> มึงใครวะเนี่ย ไอ้สามจุดสาม อ่า เรียบร้อย มาเป็นอาหารอันโอชะของฟินิกซ์ตัวนี้ เรียบร้อยบึ้มเรียบร้อยครับโอเคครั้งนี้น่าจะพอจริงๆแล้วล่ะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผม จอร์จฮาวดี้ ไปก่อนเด้อสวัสดีครับ กด sub ให้กูด้วยนะ